คือวันนี้ครับเราจะลองอัด 24 ชั่วโมงกับการนอนแล้วว่าเฮ้ยตอนคืนเราทำอะไรบ้าง คือตอนนี้ผมได้ติดตั้งกล้องไว้ทั่วห้องนะครับมาดูว่ากิริยาตอนเรานอนเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างทุกคนนะ สวัสดีครับพวกเรา Epic Gamer ครับผมกดช่อง Epic Gamer ด้วยนะครับ คนละช่องนี้หน่อยไม่ถึงล้านสักทีฮะ คือวันนี้ครับพอดีทางทีมงานเราเขาเสนอไอเดียมาแล้วมันปิ๊งกับผมว่ามันน่าทำไว้ทุกคนคือแป้งกับน้องบุญเฟิร์นเนี่ยเขาเสนอผมมาว่านะฮะว่าพี่เอกหนูว่าคนอยากดูว่าเราตอนนอนเนี่ยมันจะเกิดกิริยาอะไรบ้างจริงๆเราไม่เคยรู้ว่าตอนนอนเราแบบอาจจะละเมอเอยอะไรเอยแบบทำอะไรบ้างตอนนอนเราจะลองอัด24 ชั่วโมงกับการนอนแล้วว่าเฮ้ยตอนคืนเราทำอะไรบ้างเฮ้ยอย่างตัวผมเองอะตอนนอนเนี่ยคือแบบเคยละเมอนึงคือแบบถึงขั้นที่แบบว่าทำอย่างเงี้ยคือนี่คือราวตากผ้าไว้ผมเดินไปเงี้ยแล้วก็ฉี่ใส่ตากผ้าคิดว่าตรงนี้คือห้องน้ำแล้วพอสะดุ้งตื่นเฮ้ยเฮ้ยตกใจคือฉี่เลอะละ
อ๋อไม่น่าที่คอมพังนี่ใช่นี่
ผมไม่ใช่ อันนี้คือเรื่องของผมอย่างตาลมีไหมเคยละเมอล่าสุดเป็นยังไงของเรา
ฮะ ตอนเด็กเคยละเมอขัดห้องน้ำ
จริงเหรอ
จริงไหมเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงไม่ใช่
เป็นเรื่องเป็นราวเลยเหรอ
คือ ยังไงขัดห้องน้ำ
แบบมันง่วงไงเหนื่อยเรียนกับไม้ป่ะก็นั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วเหมือนไม่รู้ตัวแล้วบอกพอไปเข้าห้องน้ำมันแล้วมือนึงก็ถือเสื้อที่ถอยมือนึงถืออะไรไอ้เปงขัดห้องน้ำแล้วตื่นมาเอ้าทำอะไรวะเนี่ย
ไหนมีใครไหมแชมป์มีใครถุงแป้งมีใครละเมอแปลกๆไหม
ส่วนมากอยู่กับนอนคนใกล้ละเมอ
หนู
อะไรไง
นอนกับคนที่ละเมอไม่
แฟนเราเหรอ
ไม่
นี่
เล่นคุยกัน
มีแฟนยัง
มีแฟนแล้ว
นะ แฟนกับแชมป์อกหักเนี่ย ทำไมต้องเขิน ยอมไม่ใช่และวันนี้ครับต้องขอบคุณเสื้อผาดนะฮะที่เขาให้มาเป็นสปอนเซอร์นะครับใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจผาดรอด้วยเห็นว่าจะขายประมาณต้นเดือนหน้าจะขึ้นในตรงนี้ครับเพจบุ๊กผาดนะเป็นสีนีออนนะทุกคนนะใครชอบก็ซื้อได้เห็นบอกว่า go in the dark นะทุกคนนะและตอนนี้ครับเราเปิดห้องดูแบบว่าตอนนี้เราเตรียมที่นอนไว้นะครับวันนี้เราจะนอนกันประมาณ
โอ้ มองไม่เห็นเลย
เปิดไฟก่อนสิ
นี่ เอาที่จะนอนติดกัน
เฮ้ย
โอ้ยนี่คอนเทนต์นี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ใช่อย่างที่คิดนะ
<laughs> หรือว่านี่คือแผนที่แท้จริง
ไม่โอ้ยใครจะลวนลามอะไรกันไม่มีหรอก
เดี๋ยวแยกกันเอาอะไรมากั้นตรงกลางเฉยๆก็พอเอาหมอนข้างมากั้นก็พอ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยเราเป็นแฟนกันนะทีม
ไม่ใช
นอนด้วยกันมันเป็นอะไรอ่ะ
่
ฮะเห็นไหมมึงกดแผนกูไล่ตาลจริงๆแล้วคือประสงค์คลิปนี้หยอกหยอกหยอกและตอนนี้เราพร้อมจะนอนแล้วคือตอนนี้ผมได้ติดตั้งกล้องไว้ทั่วห้องว่าจะ
เฮ้ยนั่นไง โอ้ยง่วงจริงอะ
ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับทุกมุมนะครับมาดูว่าปฏิกิริยาตอนเรานอนเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างทุกคนนะอาจจะมีจัดการจัดไฟให้ดูสลัวสลวยเพราะว่าเดี๋ยวในกล้องมองไม่เห็นแต่เพื่อนๆไม่เห็นเรียกว่าตอนนอนจะเป็นยังไงบ้างครับถ้าพร้อมแล้วนอนกันเถอะดีกว่าครับทีมที่รัก
เฮ้ย
มีกั้นแล้ว
กันเหรอดูดิ
ง่วงอยู่นะทุกคนคือเอ้ยคือตอนนี้มันประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะก็ได้เวลานอนปกติแล้วแหละนานุเขามีอะไรจะบอก
ฝันดีที่รัก
รักนะ
ไม่ใช่ผมผ้าผิดด้าน
ไม่เป็นไร
มันสีมันไม่เหมือนกันนี่ไม่เท่เลยโอ้โหแล้วทำไมผ้ามันมีสองด้านวะผ้าห่ม
นอนจับมือหน่อยนอนจับมือหน่อย
ผ้าหนู ไม่
นอนไม่หลับ
お前はもう
นานุ
死んでいる。
แลกทีก่อนถ้าพานุยุ่งเราจะแลกที
โอเค โอเคเป็นครั้งแรกที่แบบต้องมาบังคับตัวเองให้นอนนะทุกคนนะ
ดูบอล
คือปกติเราจะนอนต้องบอกคนอื่นไหมเฮ้ยพวกเราต้องนอนอย่างเงี้ยใช่ไหม ไปเดี๋ยวตากล้องมาแล้วมานอนด้วยแล้วก็แบบกด GoPro ทั้งรอบไปนอน
ไหนพานุโบกมือทุกกล้องดิโบกมือทุกกล้อง กล้องนี้ กล้องซ้าย
พอแล้วนอนเดี๋ยวหมด feel ไปนอนทุกคน
ทุกคนคะคือจากที่เรานอนกันเมื่อคืนใช่ไหมคะน้องเฟิร์นได้เช็คฟุตแล้วแล้วทีนี้ค่ะน้องเฟิร์นเจอเหตุการณ์ประหลาดในคลิปทุกคนซึ่งอันนี้นะคะเดี๋ยวทีมจะเรียกทุกคนเนี่ยมานั่งดูด้วยกันว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเป็นเหตุการณ์อะไรไม่เข้าใจอันนี้คือมันแบบยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้นะคะอาจจะต้องเรียกเจ้าตัวมาดูเพื่อหาคำอธิบายเพิ่มเติมค่ะ
นี่ดูนี้โทษค่ะ
ดูนะทุกคนคืออยากให้ดูบอกเลยว่ามันโหดมาก
ก็นอนปกติ
อันเนี้ยช่วงที่เกิดเหตุการณ์
ใครอ่ะ
เองนั่นแหละ
พี่เองไง
พี่ไง
เขาเหรอ
ใช่
ละเมอป่ะพี่
รู้ตัวปะ
ไม่รู้ตัวเลย
เนี่ยพี่เอกทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ขนลุกเลยอะพานุ
เฮ้ย
พี่เอกอยู่ดีๆพี่เอกก็เตะ
ที่เสียงเฟิร์นได้ยิงตอนคืนอันเนี้ยเหรอ
ใช่เหรอ
พานุเจ็บปะ
พี่เอกจะเข้าห้องน้ำเหรอ
สรุปเป็นเสียงพี่เอกเหรอที่เฟิร์นได้ยิน
ที่เราได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อก
เรื่อย
อ้าวที่มึงได้ยินเสียงอะคือพี่ไม่รู้เรื่องว่าพี่ทำอะไรอย่างนี้
พานุหัวไปโขงตื่นมาไม่เจ็บเหรอ
เออแต่มันไม่เจ็บหัว
ขนลุก
เฮ้ย
อะไรอะ ขนลุก
เฮ้ย
อะไรอะ
พี่เอกทำอะไรอ่ะ
ขนลุกเลย
เอาแล้ว
ๆโคตรน่ากลัวอะพี่เอกโอ้
อะไรเข้าพี่ปะเนี่ย
รู้เลย
รู้ตัวปะ
ไม่รู้ตัวก็คือตื่นมาปกติ
อันนี้แกล้งปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งไม่รู้ตัวอะไรเลย
อันนี้คือเราหลับไปกันได้แบบเป็นหลายชั่วโมงแล้วใช่ปะ
ทุกคนหลับปกติเลย
โอ้ยหลับนานแล้วตอนนี้
เฟิร์นเอามาถ่ายเอามาถ่าย
อ้าวแล้วเฟิร์นกับแป้งยินเสียงก๊อกก๊อกทุกวันเลยเหรอ
ก็ได้ยินก๊อกก๊อกแต่มันก็ไม่ทุกวันนะพี่แต่คิดว่าเอออาจจะไม่มีอะไรไม้ลั่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าบ้านเราก็ติดถนนไง
เรื่อยๆนะ
เออว่าจะบอกว่าเออทุกเช้าเวลาตื่นมาแบบชอบปวดตรงเนี้ยตอนแรกคิดว่าเป็นไซนัสอักเสบเนี่ยชอบปวดบริเวณเนี้ยระหว่างคิ้วอ่ะเออสุดท้ายมาเห็นในคลิปเออแม่งมันคออย่างงี้ป่ะ
พานุ มันโขกแรงมากเลยนะแบบว่าปึ๊ก
ใช่
ปักปักปักเลยอ่ะ
ปึ๊กอย่างนี้เลยอะ
ก็ตอนแรกเจ็บตื่นมานึกว่าไซนัสอักเสบเพราะเนี่ยปวดบริเวณคิ้วกับหน้าผากตลอด
นานยัง
มาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ละ
แค่เพิ่งเป็นแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เองเหรอ
โหนี่ไม่ใช่ละเมอธรรมดาแล้วนะพี่
ใช่ แต่พี่ไม่รู้ตัวนะว่าพี่ทำอะไรอย่างเงี้ยเลย
เหมือนมีอะไรแบบ
พี่ไปทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนมีอะไรเข้าอ่ะเออ
พี่ไม่ทำอะไรมา
อะไร
ตกใจหมด
แชมป์อะไร
ตกใจโอ้
ตกใจหมดไอ้วันนั้นหรือเปล่าที่เราขับมอไซค์ไปไอ้กลับมาจากซื้อข้าวแล้วพี่เจอเขาเรียกว่าสารอะสารล้างหรือว่าสารที่เขาไม่ใช้แล้วแล้วพี่ไปพูดแซวเปล่าวันนั้นอะ
พานุไปทักเหรอ
ไม่เขาแค่บอกว่าเอ้ยเอากลับมาให้แชมป์แม่มาทำพ็อป
อุ้ยสารล้าง
ใช่ไหมอะ
พี่เรื่องศาลเขาห้ามเล่นหรือเปล่า
เขาห้าม
เอ้าก็ตอนแรกเห็นหาสารมันจะมาแกล้งครูทงคิวเทก็เลยบอกเอ้ยเอามาเป็นพ็อปไหมพูดแค่นี้
เว้ย
เสียสารที่ไม่มีเจ้าของแล้วเหรอ
เอ้ยสาร
ขนาดแค่ตอนที่อยู่ญี่ปุ่นที่แป๊ะโดนผีหลอกจำได้ปะแป๊ะมันแซวสารว่าหูโคตรน่ากลัวเลยว่ะพูดแค่นี้เองอะยังตามมาเลย
อืม จริงเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วก็มีบางทีตื่นเช้ามาบางทีแบบ มือแบบเป็นรอยอย่างเงี้ยตื่นมาตรงนิ้วมือมันจะเป็นแดงๆเหมือนกับว่าแบบเหมือนกับว่ามือไปลูบอะไรมารัวๆอย่างเงี้ยอาจจะเหมือนในคลิปที่วิ่งไปว่าวิ่งมา
เฟิร์นได้ยินเสียงอะไรบ้างป่ะแบบเหมือนแบบเกากำแพงอะไรเงี้ยเหรอ
แดง
ได้ยินเสียงโขกมากกว่าแบบตึงตึงอะไร
ชัดกว่า
ใช่
เสียงนี้มันอาจจะไม่ค่อยได้ยินหรือเปล่า
อย่างนี้มันเหมือนแบบเขาจะมาเอาพี่ไปอยู่ด้วยเลย
เอาไงดีอะพี่
แค่ทำบุญผมว่า
เขาทำบุญ
น่าจะไม่อยู่
ที่ผมฟังเรื่องผีนะเขาจะแค่ทักเฉยๆแต่เขาช่วยอะไรไม่ได้
พี่มีเพื่อนอยู่แชมป์เพื่อนพี่เป็นแบบพวกแบบ เหมือนมีของมีองค์มีอะไรอย่างเงี้ยพี่
ต้องใช้อันนั้นเลย
เขาพอจะรู้เฮ้ย
เขาเป็นแบบไอ้นี่เลยป่ะร่างทรงเลยป่ะ
ไม่เชิงร่างทรงแต่แบบว่าเหมือนมี
ไม่ได้แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นอาชีพ
ใช่ไม่ได้ไปทำอาชีพ
แป้งลองโทรไปเล่าให้เขาฟังแล้วลองถามเขาดูว่าแบบอันนี้พอจะช่วยได้ไหมเอานี่ไปให้เขาดู
เมื่อกี้ไงพี่เอกเขาพูดบอกว่าจะเอานั้นมาเป็นพ็อปให้มึงอ่ะ
สาม
เออว่ะ
อ๋อเขาพูดถึงชื่อมึง
คือพ็อปคือมึง
พ็อปให้แชมป์นะเมื่อกี้พี่เอกพูดอย่างเงี้ย
มึงคิดมากหรอกมึงไม่เป็นไรมั้ง
ตอนคืนมึงไม่รู้ตัวหรือเปล่าแชมป์มึงเป็นอะไร
ไม่ถ้าพี่เป็นบ่อยๆแล้วพี่มากินผมยังไง
แต่ถ้าโดนกินมันก็ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเพราะมันกินข้างในไง
ใช่
เพราะพี่เอกก็ยังไม่รู้ตัว
แชมป์ก็ต้องระวังแต่ถ้างั้นแชมป์ก็ต้องคอยช่วยแบบช่วยปลุกเอกปะล่ะตอนกลางคืนแค่ช่วยปลุก
ช่วยดูกัน
ช่วยดูไม่ให้หลับ
เออ
ไม่ก็รอดูเพื่อนพี่แป้งก่อนว่าเขา
ลองดูเผื่อแก้วันนี้ได้
แล้วค่อยว่ากันดีกว่า
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวให้แป้งลองไปติดต่อเพื่อนนะคะแล้วก็รอดูกันว่าจะสามารถแก้ได้หรือเปล่า ฮานุน่ากลัวว่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะมีคนกำลังนั่งเครียดอยู่คนนึงค่ะนี่ ฮานุ
อะไรไม่เครียดหรอ
เครียดอะไรเครียดอะไรเครียดอะไรเราอะไหนเดี๋ยวนี้เครียดอะไรนั่งเครียดอะไรอยู่คนเดียว
เครียด
ทำไมอะ
ทำไม
เห็นแล้วตกใจเหรอ
เป็นไรวะจะแบบอาจจะละเมอเปล่า
อันนี้
ครับ
ขอถ่ายได้ปะ
ได้
ถ่ายได้
ได้ครับได้
โอเคเห็นหน้าไม่เป็นไรใช่ปะ
ได้ครับไม่เป็นไร
เอาคนถ่ายเลย พี่เอกพี่ เพื่อนหนูมาละ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ถ่ายได้ไหมตลุกไป
ถ่ายได้
ถ่ายได้ใช่ไหมโอเค
ชื่อพี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คืออันนี้แป้งบอกใครว่าพี่เป็นยังไง
บอกแล้วเพราะว่าเพิ่งรู้ที่แบบตอนกลางคืนที่บอกอะว่ามี react อะไรสักอย่างแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่มีสติอะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบไปทำอะไรมาหรือว่ามีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ส่วนตัวผมอะคือผมอะไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้มากี่คืนแล้วแต่น้องที่แบบนอนอะได้ยินเสียงแบบตึกตึกตึกแต่พอผมมาดูในคลิปแบบเหมือนกับผมเอาหน้าผากโขกตัวเองเว้ยผมก็เลยแบบสรุปมันเป็นอะไรหรือว่าผมนอนละเมอหรืออันนี้คุณไปหาหมอแต่น้องๆอย่างแป้งมาแนะนำผมว่าให้มาเจอเราแบบเพราะเราแบบมียานมีอะไรบ้างเราเป็นหมอผีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมอผีก็แค่เหมือนแบบมียามีรู้อ่ะมีเห็นมากกว่าเรา
เป็น sense นะเป็น sense
แล้วเราจะแก้พี่ได้ไหม
แป๊บนึงนะพี่
พี่โดนชั้นบนใช่ไหมพี่
ไม่รู้อ่ะก็นอนชั้นบน
ตรงห้องนอนไง
ใช่นอนห้องนอนชั้นบน
ผมเห็นชั้นบนนะมีตัวหนึ่งตรงมุมตรงนู้นเนี่ย มันจ้องผมตั้งแต่ผมเข้ามาละชั้นบนนี่ก็จ้องผมอยู่แป๊บนึงนะพี่ผมขออนุญาตนะพี่ขอมือนะพี่ พี่ไปทำอะไรมาครับ2-3 วันที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็อ๋อคือก็มีตอนที่ผมไปซื้อข้าวกับน้องอ่ะมันตรงสามแพร่งนั้นอ่ะมันมีศาลตัวทุบอยู่แล้วผมก็แบบใช่ว่าเฮ้ยเอาศาลมาเล่นไหมแล้วมันตอนนั้นเป็นศาลที่แบบมันทิ้งไว้แล้วผมพูดว่าเฮ้ยตาลกลัวศาลเล่นเอากลับบ้านมาเล่นดีเปล่าวะเอามาแกล้งอะไรเงี้ยมาแกล้งอะไรเงี้ย
พี่เอกครับผมขออนุญาตครับผมจะบอกว่าศาลที่ทิ้งร้างไว้เนี่ยมันเป็นของต่ำครับพี่พูดผีวิญญาณพวกกินซากทั้งหลายมันจะมารวมตัวอยู่ที่นี่ครับพี่ตอนเนี้ยผมว่าพี่โดนไปครึ่งตัวแล้ว จริงพี่
พานุทำไมใต้ตาทางมันดำจังเลยอะ
จริงปะเนี่ย
ปกติพานุไม่เคยใต้ตาดำดูดิ
นอนดึกใช่
นอนดึกเปล่า
พี่คิดดูดิผมผ่านเรื่องพวกนี้มาเยอะผมยังสั่นนะพี่ผมเจอพี่
โอเคถ้างั้น ทำไงมีวิธีไหมวิธีแก้ไหม
มันพอมีวิธีที่จะช่วยพี่ได้ครับแต่ทำในนี้ไม่ได้ ต้องไปข้างนอกเท่านั้นเดี๋ยวผมต้องไปจัดพิธีข้างนอกแล้วพี่เดี๋ยวผมขอคนช่วยสักหนึ่งคน
แชมป์
แชมป์แล้วกันแชมป์จัด
แชมป์ทำพ็อป
อ๋อแชมป์ทำพอไปดิ
น่าจะช่วยเขาได้สุดแล้วแชมป์
ทำพอไป
ไม่แค่จัดพิธียังไม่ได้ทำ
เดี๋ยวต้องใช้อะไรบ้างนะพี่
ขันครับแล้วก็สายสิญจน์ ครับธูปเทียนตามมา
แชมป์ไปหามา
ขันสายสิญจน์ธูปเทียน
ไปแชมป์
ไปมานี่ไป
ครับ มาเดี๋ยวผมจะเริ่มทำพิธีแล้วนะครับ ให้ทุกคนพนมมือตามนะครับผม
มึงออกมา มึงออกมา ออกมา
มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
หรือว่ามันจะมาเข้าผมอาจารย์
เป็นไร มึงกลัวผีเข้าเหรอ ไม่ได้มาหรอกกูไล่ให้ครับ
อะไรเนี่ย
กูไล่ให้ไปออกไปออกไปไปไป ออกแล้ว
เตรียมกันไม่ได้บอกแชมป์ไว้เหรอ
ไม่ได้บอก
เอ้าทำไมไม่บอกแชมป์ไว้อ่ะ
เพราะเราแกล้งแชมป์ ทั้งหมดแกล้งเราหมดเลยแชมป์
อะไร
ออกยังเนี่ย
ออกยังออกยัง
ไอ้สั่นเลย อะไรกันเนี่ย
คือไอ้แชมป์ไม่รู้เรื่องคนเดียวแชมป์กูไม่รู้อธิบายมันยังไงเดี๋ยวมึงดู feedback ในคลิปเอาละกันนี่ flashback ไปดูคือตอนนี้ครับเรามาวางแผนแกล้งไอ้แชมป์มันนะฮะคือไอ้คลิปตรงเนี้ยของเราที่เราถ่ายเนี่ยมันจะไปเปิดหลังคลิปครับผมวางแผนครับก็คือรอบที่แล้วคือทุกคนชอบมากที่เราแกล้งหมีผีใช่ไหมล่ะแล้วไอ้แชมป์มันเห็นหมีผีมันแกล้งตาย ส่วนครับผมจะมาแกล้งไอ้แชมป์โดยการว่าผมผีเข้านะฮะมาดูว่าไอ้แชมป์มันจะแก้สถานการณ์ยังไงทุกคนมาดูความเปิดไอ้แชมป์
ร่างทรงกำลังมาใช่ไหม
ไอ้แชมป์มันจะแก้ไงมาดูกันนะทุกคนนะ ประมาณนั้นไอ้แชมป์ยังไม่รู้หรอกให้มันดูคลิปเอาเองทุกคน
หนาวเลย เล่นอะไรเนี่ยพี่เอก
อะไรนะ
ผมก็คิดว่า
อะไรเปียกหมดแล้วหน้าบ้านจะเล่นอะไร
แชมป์คนอยากเห็นมึงว่าตอนแกล้งผีหมีมึงอาจยังตกใจแกล้งตายแต่เขายังเห็นไงถ้าสมมติผีเข้ามึงทำอะไรล่าสุดแชมป์มันน้ำมนต์สาดใส่ตัวเองนะทุกคน
โอ้ว่าแชมป์ก็เป็นแชมป์จริง
โอ้ยเก็บคอเก็บคอเก็บเนี่ย
ไปแชมป์ฝากเก็บพร้อมนะ
ฝากเก็บพร้อมด้วยนะ
ต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ผมบอกว่าเราวางแผนแกล้งแชมป์มาดิบดีมากว่าไอ้แชมป์มันซื่อนะฮะทุกคนถ้าชอบการแกล้งของแชมป์ก็คอมเมนต์บอกอยากให้แกล้งอะไรกับทีมงานคนไหนก็คอมเมนต์บอกนะผมนะเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ